สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกกันครับ สวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งหลายครับ เราก็กลับมาพบกับเที่ยวกับธรณ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรตติ้งก็วิ่งกระฉูด ดูด
วิ่งลง
ค่าไฟ
<laughs> วิ่งลง
เฮ้ย ตอนนี้ มีแต่คนมาขอ add
แอดอะไร
เฟซบุ๊ก
อ๋อ
อืม
เต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ add เป็น friend ผมได้ ซึ่งตอนนี้มีโปรฮะ
โปคือรับเป็นเพื่อน
อ๋อ
ยินดีนะครับ ก็เดี๋ยวคุณเมย์คงจะบอกชื่อ Facebook
เสื้ออะไรมาฮะเนี่ย
วันนี้ฝนมันดูท่าครึมๆแดดมันน่าจะไม่ร้อนก็เลยรีบเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ก่อนที่มันจะไม่ได้ใช้
แล้ว
เพราะว่า ตั้งแต่
ฮ่องกงโปโลทีม
อืมเสื้อโปโล
นี่เกาะฮ่องกงเหรอฮะ
ผมได้เลยเสื้อรักบี้ซะอีก
ใช่ใช่ ไม่รู้มันจะโปโลหรือเรื่องบี้ผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าซื้อมาแล้วปีที่แล้วใส่ได้ใส่หนหนึ่ง เพราะว่ามันร้อนนะครับ ก็แน่
ก็อย่างที่บอกฮะใครที่เล่น Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์ธรได้ฮะก็ facebook.com/thon ธรนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเห็นรูปตัวการ์ตูนหน้าอาจารย์ธรขึ้นมาก็แอดเข้าไปติดตามข่าวสารเป็น friend กันไปหรือถ้าจะ ติดตามเรื่องราวของหนังสือใหม่ๆในเครือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็ facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ได้เช่นเดียวกัน
ครับไม่มีปัญหา นี่ผมก็เพิ่งไปญี่ปุ่น
ผมเพิ่งไปพม่า
อืม
พี่เล็กฮะ
อยู่บ้านเฝ้าโยม <laughs> ไปเที่ยวเยอะแล้ว
นะฮะ
อาจารย์ธรเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ ก็ไม่ได้2 วัน 3 วัน
พอๆกัน
ค่ะก็ไปกับกฟผ.
อือฮึ
ไฟดับเลย
ใช่
ได้
เพราะว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันหมด
เอางบไป
หมดไม่
ทำสเต็กให้ผมกินนะฮะก็ขอขอบคุณกฟผ.
ผมถามจริงทำไมไฟมันถึงดับ
ไว้นะที่นี้ ผมจะไปรู้ได้ยังไงผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล เขาก็
เอ้า มันก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันบ้างแหละนะน้ำไฟ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยสื่อมวลชนอย่างคุณเมย์ยังเกี่ยวข้องกับไฟมากกว่าผมแต่ก็เกี่ยวครับผมดูด้านสิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่มีข่าวว่าจะสร้างโรงงานไฟฟ้า ถ่านหินเนี่ย ก็เลยไปศึกษาข้อมูลพวกนี้มาก็ได้ข้อมูลเยอะนะฮะ ถ้าเกิดจะเชื่อ
<laughs> ได้ข้อมูลเยอะแปลว่าอะไรมัน
ก็ไปดูของญี่ปุ่นเข้ามา
แล้วมันดีไหม
อืม
ไม่ก็อย่างแรกสุดเนี่ยอันนี้บอกเฉยๆนะฮะไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านยังไงครับเพราะว่าไงบอกว่าต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้น อย่างแรกสุดเนี่ย คุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจว่าไฟฟ้าอย่างคุณเมย์คิดว่าไฟฟ้าเวลาเรานึกถึงไฟฟ้าเนี่ยเราจะนึกว่า คนที่ใช้ไฟฟ้าเยอะๆคือใคร
คนที่ใช้ไฟฟ้าเยอะๆคือใคร ก็เป็นพวก
ก็เป็นพวกหน่วยงาน
เออ
ห้างสรรพสินค้า
พวกเรา
ห้างสรรพสินค้าอ่า
นั่นแหละทุกคนจะคิดห้างคิดบ้านเรือน
อ่า อ่า
จริงๆไม่ใช่นะฮะเพราะว่าไฟฟ้าส่วนใหญ่ของประเทศไทยรายอันดับหนึ่งเนี่ยคืออุตสาหกรรม
โรงงาน
อืม
โรงงานอุตสาหกรรมฮะเพราะ
อุตสาหกรรม
อืม
ฉะนั้นค่าไฟเนี่ยมันก็เลยไปเกี่ยวข้องกับโรงงานมันก็เลยพลังงานไฟฟ้าก็เลยเกี่ยวข้องกับโรงงานค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขา
อืม
ตกอยู่ที่หน่วยละ4 บาท ของเรา
บ้านเราหน่วยเท่าไหร่
ก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
นะก็คือประมาณใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
ใกล้เคียง
มันค่อนข้างที่จะ ขัดสนพอสมควร ข้อที่2เนี่ยก็คือบอกไม่ได้อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้สร้างโรงไฟฟ้าหรือไม่สร้างนะฮะบอกแค่ข้อเท็จจริงเฉยๆ อันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ แก๊สธรรมชาติ
อืม
อันนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบรวมทั้งผมสอนหนังสือเนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบหรือแม้กระทั่งคุณช่างกล้องก็ไม่ทราบ ว่าแก๊สของเราเนี่ย เหลืออีกไม่ถึง10 ปี
ใกล้จะหมดแล้ว
เฮี้ยนแน่
ก็มีข่าวอยู่ก็ได้ยินข่าวอยู่ว่ามันใกล้แล้วในอ่าวไทยเราเนี่ยพอดูดมาใช้เยอะ
ใช่ ครับเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือแก๊สธรรมชาติเนี่ย
อืม
เป็นพลังงานที่แพงที่สุดถ้าเกิดจะเอามาผลิตไฟฟ้าไม่ใช่แพงที่สุดอะแพงเกือบที่สุด
อืม แล้วตอนนี้ที่ใช้อยู่ในบ้านเราที่เป็นแก๊สธรรมชาติเนี่ย เราดึงเราเอามาใช้ในส่วนตรงไหน
คือไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยเอาแก๊สมาใช้ไฟฟ้าเยอะไฟฟ้าของเราโอ้
อืม
ก็มี
เกือบ 70% น่ะ
แถวโรงงานบางปะกง
ใช้ทั้งนั้นนะพี่เล็กไฟฟ้านี่
นะฮะ จะนะอะไรเงี้ยโรงงานเยอะเออหลายหลาย
เยอะแยะฮะ
ใช้แก๊สธรรมชาติเป็น
โรงงานใ
ใช้แก๊ส
ตัวผลิต
ช้กันมัน
ธรรมชาติเป็นตัวผลิตแต่ปัญหาก็คือว่าแก๊สของเราเนี่ยจะมี
อืม
เหลือใช้หรือเปล่า
น้อยลง
อืม
หลายคนอาจจะบอกว่าสั่งเข้าสินำเข้านี่เจอไปหน่วยละ
อืมฮึ
7-8 บาทอะ
ก็มีเข้ามาทางพม่าที่ว่า
พม่านี่เราทำสัญญาเขาค่อนข้างนานแล้วซึ่งราคาที่ทำกับพม่าเนี่ย
อืมฮึ
จะมาซื้อแก๊สปัจจุบันเนี่ยค
ไม่ได้ราคานี้อืมฮึ
งไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะมีปัญหา
แล้ว นอกจากแก๊สธรรมชาติแล้วมีพลังงานอื่นไหมที่เรา
อีกอันนึงที่หลายคนพูดถึงคือพลังงานทดแทนโดยเฉพาะพลังงาน
ทำได้เอง อืม
ลมกับ
อ่า
ลมนี่ต้องบอกว่ายากมากเพราะว่า <coughs> โทษทีนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นประเทศที่อยู่ในช่องลม ถ้าเกิดอย่างไปยุโรปเนี่ยผมนั่งรถไฟผ่านไปที่ยุโรปเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
ที่เขาเรียกทุ่ง
อ่า
<coughs> ทุ่งทำไอ้นั้นเนี่ย
ครับ
พี่เล็กก็เคยเห็น
ครับ
มันจะมีเป็นพันอันเลย windmill
อืม
ก็คือไอ้
อืมฮึ ใบพัดเออ
กังหัน
กังหันใหญ่ๆนะมีเป็นพันอันของเรานั่นมันจุดประดับบารมีนะครับมีอันนึงแล้วก็ต้องเปิดไฟให้มันหมุน
กังหัน อย่าง
ต้องเปิดไฟเลี้ยงอีก
อย่างภูเก็ตเนี่ยต้องทำไม่ตั้งนานนะ มีอยู่อันสองอัน
ที่ในหารที่ใน
อ้าว
เออ
หาร
เดี๋ยวนะบางที่ถ้ามันมีเขามีที่ราบมีช่องเขาลมมันก็มา
คือไฟฟ้าคิดอย่างนั้นไม่ได้ฮะไฟฟ้านี่เขาต้องไปคำนวณล่วงหน้าไปเช็คล่วงหน้าว่าอัตราของลมที่พัดผ่านเนี่ยมีพอไหมไม่ใช่
สม่ำเสมอกระแสลมต้องสม่ำ
คือมันเขาจะต้องคำนวณได้ว่าต้องมีลมแรงขนาดเกินขนาดนี้
อืม
วันละกี่ชั่วโมงหรือฤดูกาลละกี่วันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูว่ามันคุ้มค่ากับการใช้นั่นและไอ้
อืม อืม
windmill เดี๋ยวนี้เนี่ยแพงมากค่อนข้างแพงมากคือเสาหนึ่งเนี่ยโอ้เป็นร้อยเลยพี่
100 ล้าน
ใช่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาว่าถ้าเกิดตั้ง
พลังงานทดแทนตัวนี้ถ้ามันไม่คุ้มหรือว่าถ้ามันไม่ work
ลมนี่ท่าทางจะยากเพราะว่าเมืองไทยคงไม่มีลมแรงขึ้น
อ่ะ อย่างอื่นล่ะฮะ
แสงอาทิตย์อันนี้คนพูดกันถึงกันเยอะปัญหาก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้เนี่ย
อืม
ต้องกินพื้นที่เยอะมาก
อืม
นะฮะอย่างแรก
อืม
อย่างโรงงานไฟฟ้าปกติแห่งหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะต้องใช้พื้นที่หมื่นไร่เพื่อที่จะทำแสงอาทิตย์
เอาโซลาร์เซลล์ปูให้เต็ม
ใช่เพื่อที่จะเอาโซลาร์เซลล์ปูให้เต็มให้พลังงานเท่ากับโรงงานปกติหนึ่งโรงงาน
หนึ่งโรงอืม
แล้วก็ปัญหาก็คือแสงอาทิตย์เนี่ยหน่วยละ10 บาท
อืม
คือเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหม คำตอบก็คือว่าณเวลานี้ที่เราขายค่าไฟหน่วยละ4 บาทเนี่ยเราผลิตค่าไฟหน่วยละ10 บาท มันก็เห็นอยู่แล้วว่า
อ๋อปัจจุบันนี้ค่าไฟต้นทุนที่แท้จริงมันคือ10 บาทเหรอ
แสงอาทิตย์ครับแสงอาทิตย์ถ้าเกิดแสงอาทิตย์เนี่ย 10 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของพลังงานทดแทนที่เอามาช่วยเนี่ยเอามาช่วยได้
อ๋อถ้าเป็นแสงอาทิตย์อ่าอ่า อืม
มันคือทำให้รู้สึกดีแต่ถ้าเกิดถามว่าจะผลิตแสงอาทิตย์มาเพื่อมาทดแทนเอามาทำในโรงงานประกอบรถยนต์หรืออื่นๆอีกมากเนี่ยหน่วยละ10
อืม
บาทหรือแม้เอามาใช้ไฟบ้านก็หน่วยละ10 บาท
เดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นปัจจุบันไฟฟ้าที่เราใช้อยู่หลักๆเนี่ยได้มาจากอะไรบ้าง
แก๊ส
แก๊สธรรมชาติ
แก๊ส แล้วก็เขื่อน
ถ่านหิน เขื่อน
ถ่านหินแล้วก็เขื่อนถ้าแก๊สบอกว่าเป็น70%
ก็ประมาณเกือบ70
70แล้วก็ถ่านหิน
ถ่านหินมันน่าจะประมาณสักเกือบ20มั้ง
90แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวอื่น
ประมาณ 15% เนี่ยเป็น ถ่านหินจะไม่ถึงฮะ
อืม
น้ำเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย13 ถึง
อืม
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 15% แต่ปัญหาก็คือว่าเราสร้างเขื่อนไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว
อืม
เราไม่สามารถที่จะสร้างเขื่อนได้เพราะฉะนั้นที่มองเนี่ยถ้าเกิดมองในแง่ของว่าคุ้มค่าเนี่ย ก็มีอยู่2อย่าง
คือ
นิวเคลียร์ กับถ่านหินซึ่ง 2อย่างนี้ตรงข้ามกันเลย
อืม อืม
สำหรับคนที่กลัวโลกร้อนนิวเคลียร์เป็นโรง พลังงานอันเดียวที่ผลิตเขาเรียกกันว่า zero assumption โอ้เที่ยวกับธรณ์มันช่างมี
อืมแปลว่าอะไรครับ
<laughs>
<laughs>
คือคนเรากลัวโลกร้อนเขาจะบอ
อืม
อืม
กว่าโรงงานไฟฟ้าที่ผลิต CO2 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกเยอะมันจะทำให้โลกร้อนยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเรื่องประเด็นที่ถกเถียงกันพลังงานนิวเคลียร์นี่ไม่มีเลย
อ๋อ
ในเมืองไทยไม่มี
ไม่ปล่อยเลยฮะไม่ปล่อยเลย
ไม่ปล่อย
อ๋อไม่ปล่อยของ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าพลังงานนิวเคลียร์จะทำให้โลกร้อนไหมคำตอบที่ชัดเจนคือไม่
อืม
แน่นอนเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดถ้าเกิดคิดในแง่มลพิษ
อืม
แต่มันเป็นพลังงานที่ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นมา
อันตราย
มันก็เป็นพลังงานที่อันตรายที่สุดในแง่ของ
มันมีตัวอย่างให้เห็นเรื่องของอันตรายที่มันเกิดขึ้น
ใช่ก็เชอร์โนบิลอย่างเงี้ยหรือที่
อืม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อืม
อย่างนี้เป็นต้นซึ่งญี่ปุ่นเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ลดพลังงานนิวเคลียร์ลงคือมันมีหลายมุมมองนะฮะยกตัวอย่างเช่นถามว่าโอ้ถ้าเกิดนิวเคลียร์ดีแล้วทำไมญี่ปุ่นมีโรงงานอยู่27โรง
อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยโรงงานยิปนิวเคลียร์ปิดหมดเหลืออยู่โรงเดียวแล้วก็กำลังจะปิด เพราะฉะนั้นถ้าเขาพวก
เหตุผลที่ญี่ปุ่นก็ปิดเพราะ
บางคน เขากลัวมันระเบิดตุ้ม
เพราะว่ามันเกิดการแผ่นดินไหวเขาบ่อยๆอันตรายการควบคุมทางด้านเนี้ยเขาคุมไม่ได้
เขาคุมไม่ได้
แล้วถ้าญี่ปุ่นปิดไปแล้วตอนนี้เขาใช้อะไร
ตอนนี้ญี่ปุ่นประสบปัญหาพลังงานพอสมควร
อืม
ญี่ปุ่นมาใช้ถ่านหิน
อือหือ
ขณะที่ในความหมายเดียวกันถ้าเกิดลองดูฝรั่งเศสใช้พลังงานนิวเคลียร์เกือบ 100% รอบๆกรุงปารีสเนี่ยที่เราไปช้อปปิ้งกันเนี่ย
อือหือ
อืม
วนเป็นวงกลมเนี่ยมีโรงงานนิวเคลียร์อยู่ทั้งหลายโรง
อืม
ฝรั่งเศสไม่กลัว
อือหือ
อาจจะเป็นเพราะว่าฝรั่งเศสเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเขาไม่มีแผ่นดินไหว ในอัตราที่รุนแรงขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยโรงงานไฟฟ้าปกติสร้างมารับ7ริกเตอร์
อืม
ซึ่งนั่นก็เป็นมาตรฐานเกือบจะสูงสุดอยู่แล้วแต่แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นล่อไป9ริกเตอร์กว่าอย่างเงี้ย
อ่าฮะเกิน
โรงงานอะไรก็กันไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่า เมืองประเทศเขาแผ่นดินไหวเยอะเพราะงั้นโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยมันเสี่ยงเหลือเกินที่
อืม
อืมนั่นเป็นเรื่องของนิวเคลียร์แล้วถ้าถ่านหินล่ะ
จะไปรับพลัง ก็ญี่ปุ่นนึกหันมาใช้ถ่านหินไงฮะเพราะว่า
อืม ปัญหาของถ่านหิน
ถ่านหินปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของมลพิษทางอากาศ กับทางทะเลมีนิดหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดคุณต้องสร้างสะพานแล้วขนถ่านหินเข้ามาโดยใช้เรือเนี่ยอันนั้นอาจจะมีปัญหาแต่ญี่ปุ่นก็คือเรื่องของการสร้างสะพานจะผลกระทบชาวประมงหรืออะไรอันนั้นก็ต้องจ้างผมพิเศษ
อืม
ว่ากันที่หลังนั่นงานผมโดยตรง
อืม
แต่ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่น้ำลึก เพราะฉะนั้นเรือเนี่ยเทียบท่า
อืมใช่ อืม
เหมือนเรือวิ่งเทียบท่าเรือน้ำลึกอะไรเงี้ย
อ่าฮะก็
เขาแทบจะไม่ต้องสร้างสะพานยื่นออกไปเลยเพราะเรือเขาวิ่งเข้ามาจนเกือบจะถึงได้เลย
อืม อืม
นะอันนั้นก็คือของญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นเขาก็เลยพัฒนาเรื่องของระบบ กำจัดมลพิษที่สามารถกำจัดมลพิษได้เยอะมาก เมื่อเทียบกับ โรงงานถ่านหินในอดีตของไทยเช่นอย่างแม่เมาะอย่างเงี้ยปัจจุบันแม่เมาะก็พัฒนาขึ้นแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ากับญี่ปุ่นล่ะคนละโลก
อืมหือ
ญี่ปุ่นเนี่ยครับพัฒนาขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่ง
ฉะนั้น จะว่าไปในอนาคตก็มีเหมือนกับแค่มีแค่สองทางเลือกไม่นิวเคลียร์ก็ถ่านหิน
ใช่ถ้าเกิดพูดตามตรงนะฮะคือไม่ได้สนับสนุนอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพูดตามตรงว่าถ้าเกิดต้องการพลังงานที่สามารถทำให้คนไทยจ่ายค่าไฟได้4หน่วย4บาทต่อหน่วยแล้วก็ทำให้โรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยมีต้นทุนพลังงานไฟฟ้าที่ถูกที่พอที่จะทำผลิตของ
อืม
ทุกเราชอบไปคิดกันเรื่องของ ค่าแรง300บาท ซึ่งบอกว่าโอ้มันจะมีปัญหามันก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าไอ้ค่าไฟเนี่ยมันจะมีปัญหายิ่งกว่าค่าแรงอีกเพราะว่าค่าแรงเนี่ยเขาอาจจะใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะปรับปรุงให้ว่าลดคนลงหรืออะไรอย่างนี้แต่ไอ้เทคโนโลยีที่ทำให้โรงงานใหญ่ๆประหยัดไฟขึ้นเนี่ยมัน
อืม
เครื่องจักรยังไงมันก็กินไฟเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก
อ่า อืม
หมายความว่า
็
ถ้ายังอยากจะใช้ไฟในราคาที่ถูกก็ต้องเลือกเอาระหว่างไม่ถ่านหินก็นิวเคลียร์อย่างนั้นใช่ไหม
จริงๆค่าไฟเมืองไทยมันไม่ราคาไม่ถูกมันจบตั้งแต่ต้นแล้วไอ้คำพูดว่าค่าไฟราคาถูกเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเงินเดือนปริญญาตรีจบมาเนี่ย 80,000
อืม
ของไทยเนี่ยขนาดขึ้นแล้วก็ 15,000
อืมฮึ
เพราะแต่เราจ่ายค่าไฟเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าค่าไฟเมืองไทยถูกไหมก็บอกว่า
แต่ค่าไฟเท่ากัน อืม ก็ไม่ได้ถูก
มันไม่ได้ถูกตั้งแต่ต้นแล้ว
อืมฮึ
แต่ถ้าเกิดถามว่า
แต่ถ้าอยากจะใช้ในราคานี้ต่อไป
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องเลือกเอาไม่ว่าไม่ถ่านหินก็นิวเคลียร์
ก็มีอีกทางหนึ่งก็คือ ใช้ไฟฟ้าจากซื้อไฟฟ้าจากเพื่อนบ้าน
อืม
อืม
ก็เช่นซื้อจากลาว
ลาวจากจีน
จากพม่านี่น่าจะซื้อได้เยอะกับลาวเพียงแต่ว่า
พม่า เข้าจีนไม่ถึง
มันก็ คล้ายๆกับ เอาบัญชีเงินฝากเราไปเอาเงินเราไปฝากในบัญชีคนอื่นเนี่ย
อืมฮึ
คือขนาดพม่าล้างท่อแก๊สหน่อยนึงยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปฝากไว้เยอะๆเนี่ย
อืม
อืมฮึ
ปัญหามันก็จะ
เวลา
แล้วช่วงที่ผ่านมามันมีข่าวว่าไฟมันจะดับหรือแม้แต่กระทั่งรัฐมนตรีพูดว่าเดี๋ยวไฟดับภาคใต้ช่วยไม่ได้นะแล้วมันก็ดับจริงๆอย่างเงี้ย
ตามมา ดังนั้นต้องถามท่านรัฐมนตรีมันถามเลยผม
มันเกิดจากการใช้ไฟมากเกินไปหรือเปล่าแล้วถ้าบอกว่าเกิดจากการใช้ไฟมากแล้วทำไมในอดีตมันไม่เป็น
ในอดีตมันไม่เป็นโลกนี้มีอะไรตั้งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง 2 ปีนี้
อดีตในที่นี้คือ
หลายปีที่ผ่าน 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอดีตก็ไม่เคยมีเลยผมก็เคยเห็นในปรากฏการณ์ตั้งเยอะแยะที่อดีตไม่เคยมีเลยเช่นน้ำท่วม เกษตรศาสตร์ในอดีตก็ไม่เคยมี
อือหือ
นะฮะอันนั้นก็คือลืมไปได้ว่าอดีตไม่เคยมีปัจจุบันมีได้ยังไงอะไรก็มีได้ขณะที่
อืม
ถามว่าไฟฟ้าพอไหม ก็ต้องตอบกันตามตรงว่าก็สุ่มเสี่ยงพอสมควร เพราะว่าตอนนี้พอแต่ตอนหน้าไม่ทราบ
ปัจจุบันนี้เราผลิตไฟถ้าเทียบกัน100%ในการใช้งานเราผลิตเองได้เท่าไหร่แล้วก็ซื้อเท่าไหร่
ที่เราซื้อหลักๆเนี่ยก็คือซื้อก๊าซมาจากพม่าแล้วก็มาผลิตที่โรงราชบุรีแต่จริงๆแล้วต
อืม
้นเชื้อเพลิงเองก็มาจากพม่าไม่ใช่เป็นเชื้อเพลิงของเรา
อืม
ขณะที่อันนึงก็คือเราซื้อไฟฟ้าจากลาว
อืม
ซื้อไฟฟ้าจากลาวนี่ก็พวกเขื่อน
อืม
ต่างๆก็ซื้อมาบ้างถามว่าตอนนี้เท่าไหร่ก็บอกว่าสัดส่วนก็ยังอยู่ ไม่จบกฟผ.อ่ะแต่สัดส่วนยังต่ำอยู่อ่ะ
แต่ก็แสดงว่าคือเหมือนกับว่าเราก็ไปฝากลมหายใจเอาไว้กับที่เพื่อนบ้านซึ่งถ้าเกิดพม่าเขาอยากจะขึ้นราคาหรือเขาเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
คือไอ้ขึ้นราคาเนี่ยคงยากหน่อยเพราะมันมีสัญญาเขียนไว้เพียงแต่ว่า
อ่า เกิดเหตุสุดวิสัยอะไรขึ้นมา
เวลาเราลองคิดภาพว่าเวลาเราเจรจากับพ่อตาโดยที่มีเมีย เราอยู่ในมือพ่อตาอะไรพวกนั้น
อืม
เราจะเข้าใจใช่ไหม
อืม
อะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นการเจรจาของเราในเรื่องต่างๆเนี่ย ก็คล้ายๆกับว่า ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมามันก็มีผลนะ
อืม
อืม
แต่คราวนี้เขาเรียกว่าความมั่นคงทางพลังงาน
อืม
ของแต่ของเมืองไทยไม่ต้องห่วงแล้วครับเราไม่มีใครตัดสินใจ
ไม่มีใครตัดสินใจแปลว่า
ก็อยู่กันไปเรื่อยๆ
ไฟยังไงก็ไม่ดับนี่เราเปิดตั้งหลายดวงเนี่ย ประหยัดมั่งดีไหม
<laughs> ไอ้ดับมันผมไม่กลัวดับหรอกผมง่ายๆไฟมันก็ไม่ดับ แต่มันจะแพงอะสิ
อ๋อ
อืม
ไอ้
มันจะแพงขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดถามว่าเราจะดับไหมบอกว่าถ้าเกิดเราลงทุนสร้างโรงงานก๊าซธรรมชาติอีกแล้วก็มีปัญญา สั่งซื้อก๊าซ ในราคาตลาดโลกเพราะว่าของเราหมดบอแบแล้ว
อืม
มาผลิตไฟอีกมันก็ไม่ดับ
อืม
แต่ค่าไฟอาจจะหน่วยละ8 บาท
อืม
ก็อันนั้นก็
จากที่เคยเปิดแอร์วันละ12 ชั่วโมงก็อาจจะ เหลือสักวันละ3 ชั่วโมง
ก็แล้วแต่ถ้าทนได้ว่าอุณหภูมิในกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ๆของประเทศไทยก็สูงขึ้น
ปิดไฟปิดไฟถ้างั้นปิดไฟเลยแล้วกัน
เฮ้ยปิดทำไมไม่ได้ใจ
ประหยัดหน่อยดิ
ปิด
ตอนนี้ยังไม่ต้องประหยัดแต่อนาคต
เฮ้ยต้องประหยัดต้องประหยัดคือตอนนี้เนี่ยประหยัดให้ตายเนี่ยกฟผ.เขาต้องทำหลายอย่างไงอย่างแรกคือทำให้ประหยัดไฟกันเขาก็ออกนู่นฉลากเบอร์5อะไรต่างๆขึ้นมาปรับมาตรฐาน
อืม
อันนี้ผมไม่รู้ในเรื่องของ
แต่
ไฟเท่าไหร่นะไฟ220กับไฟ110กินไฟต่างกันไหม
เดี๋ยวขอไปเรียนต่อนะฮะ
เอาเท่าที่รู้
เอาไว้ง่ายๆว่ามันจะกินต่างกันหรือไม่หรือกินไม่ต่างกันก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเราไม่มีทางเปลี่ยนระบบจาก220ไปเป็น110ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่จะไปเปลี่ยนยังไง
อืมมันทั้งประเทศแล้วว่าจะมาเปลี่ยนเครื่องอุปกรณ์อะไรพวกนี้
อยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนปล่อย
อืม ล้างระบบนี่มันหลาย
ไฟต่างกันเนี่ยล้างระบบนี่มันทำไม่ได้แล้วมันไม่ใช่
แต่แสดงว่า220กินกว่า
ก็ตัวนี้ดูจากไอ้กำลังมันก็น่าจะเยอะใช้เยอะกว่านะแต่
มันก็แล้วแต่ไอ้ของบางอย่างนี่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไม่แต่งงานกับเมียคนนี้
แต่
ทำไมต้องมา
แต่งงานกับแฟนเก่าก็คือมันเป็นอดีตนะจะพูดไปทำไมอ่ะมัน
เปรียบ
เออ
ทำอะไรไม่ได้เราจะเคลียร์เมียเราเก่าออกไปเหรอ มันเคลียร์ไม่ได้
อืม
มันก็เป็นจุดเริ่มถ้าเราเริ่มต้นไง
เริ่มต้นอะไรเริ่มต้นไล่เมียออกจากบ้าน
เออ
ต้องเปรียบทุกอย่างเป็นเมียหมดเลย
ไม่ก็คือของบางอย่างมันทำไม่ได้ไงฮะมันไม่ได้มันก็มันลำบากมันไม่ได้หรอกแล้วคนโอ้อย่างนี้คนหากันเต็มเลยคนที่ซื้อเครื่องไฟฟ้าทั้งหมด ซื้อ5 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ใช้ไฟ110ไม่ได้ คือไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเท่านั้นที่สามารถปรับไฟรับไฟอะไรก็ได้แต่ไอ้เครื่องรุ่นเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วใครจะเป็นคนไปจ่ายตังค์
เปลี่ยนมาดิ
อืม
โอ้โหเล่นง่ายนี่หว่า
ก็เหมือนกับไอ้นั่นไง ดิจิตอลน่ะ ต้องจ่ายให้คนมาไปซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
ทีวีดิจิตอล
นั่นมันทีวี
เออ
ใช่ไหม
อย่างเดียวพี่เล็กไอ้นี่มันไฟฟ้าทั้งหมด
นั่นนะแค่ ใช่นั่นแค่ทีวีนะ
สรุปเรื่องนี้ก็คือก็ยัง ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรตัดสินใจ
อือฮึ นอกจากทำให้มีกำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
เพราะผมเห็นข่าวแต่ละครั้งที่ออกมาโอเคถ้าจะสร้างก็จะมีการคัดค้าน แต่ถ้าไม่สร้างมันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของพลังงานที่จะอาจจะแพงขึ้นหรือจะเกิดปัญหาขาดแคลน
อือฮึ อืม อืม
นี่ก็เหมือนแต่งงานนะ อ้าวก็ถ้าเกิดไม่ได้แต่งแล้วก็อยู่คนเดียวใช้เงินคนเดียว
อือฮึ
แต่จะนอนเหงาหน่อยผีหลอกไม่มีความมั่นคงตอนแก่ๆแล้วเราจะมีใครมาเลี้ยงขณะที่ถ้าเกิดเราแต่งแน่นอนว่าตอนนี้เราก็ต้องอาจจะต้องเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกแต่ตอนแก่ๆเราก็มีลูกมาเลี้ยง
อ่า
แน่ใจ
มันก็มีสองทุกอย่างมันก็การเสี่ยงมันก็มีสองช้อย เป็นแต่ว่าใครจะเป็นคนฟันธงใครจะเป็นคนคิดว่าจะเอากันอีท่าไหน หรือก็ไปเรื่อยๆโชคดีจังที่ผมไม่ได้ทำงานด้านนี้นะฮะ
ในความเห็นของอาจารย์นะ
เป็นผมเหรอ จริงๆประเทศไทยเนี่ยพี่เล็กรู้ดีเพราะว่าพี่เล็กเคยทำโครงการให้ผมโครงการให้เรื่องหาที่ห่วย
หาที่ห่วยทำ
ชายทะเล
เพื่อ
เอาที่ที่มันไม่มีระบบนิเวศ
อืม
เวลาเขาบอกว่ามีผลกระทบต่อระบบนิเวศเราก็จะไปหาพื้นที่ที่ไม่มีระบบนิเวศเหลือ
อือฮึ อือฮึ หรือที่มันเสื่อมโทรมแล้วหรือว่าอะไร
เอาไปเพื่อ
เพื่อทำอะไรก็ได้ที่มันอาจจะเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ
อือฮึ
แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
ก็เวลาสมมติคุณเมย์ประเทศไทยเนี่ยเรามีปัญหาคือสมมติเราจะสร้างโรงงานไฟฟ้านี่จากเจ๊เจ๊นะฮะซื้อได้ เวลาจะสร้างเนี่ยเราจะเอาไปไว้อยู่ในที่ที่มีชุมชน มีผู้คน
อืม อืม
มีแนวปะการังมีป่าชายเลนมันก็แน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดผลกระทบ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ อืม
แต่ถ้าเกิดเราลองมองประเทศไทยดูดีๆโดยเฉพาะชายฝั่งทะเลซึ่งโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะอยู่ชายฝั่งทะเลเพราะว่ามันต้องใช้น้ำเยอะ
อืม
ในการหล่อเย็น ถ้าเกิดเรามองชายฝั่งทะเลดีๆเนี่ยประเทศไทยเคยเสียป่าชายเลนตั้ง 700,000 800,000 ไร่ในสมัยที่เลี้ยงกุ้งกัน
เลี้ยงกุ้งนี่เสียหายเยอะ
7-8 แสนไร่เต็มไปหมดซึ่ง7-8 แสนไร่ปัจจุบันเป็นอะไรพี่เล็กบอกเลยเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อผม
ก็เป็นนาล้างแล้วก็ ส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันเลี้ยงแล้วมันล้มเหลวไงมีช่วงหนึ่งที่ว่าเกิดเป็นโรคระบาดแล้วก็ขาดทุนไปก็เลิกทิ้งล้างไปบางที่ก็ตักหน้าดินขายถ้ามีกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยก็ขายหน้าดินไปก็ปล่อยล้างรกร้างไป
อยู่ที่ไหนกันบ้างไอ้ 7-8 แสนไร่เนี่ย
ก็ชายฝั่งตั้งแต่ตราดยันอ่าวไทยเลาะเป็นไปทั่วครับ
อือหือ
ซึ่งมันมีที่อย่างนี้อยู่เยอะ
มีเยอะครับ
7-8 แสนไร่เพียบ
ป่าโกงกางก็โดนทำลายด้วยเพราะว่าเปิดไปหมดแล้ว
แสดงว่าไอ้ที่พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้แล้ว
ได้ให้ปลาตีน ขาดคลานอ่ะ ผมก็เห็นมีแต่ปลาตีนว่ายอยู่
แล้วตอน นี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่
ก็ให้ปลาตีนตัวต่อไปไป
ได้เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์
ไม่ใช่เพราะว่าตามชายฝั่งเนี่ยการไปอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหนึ่งน้ำจืดก็ไม่มีนะตรงนั้นก็จะเป็นน้ำกร่อยเป็นดินเป็นเลน
อืม อืม
ป่าก็เป็นพวกพื้นที่เป็นดินเป็นเปรี้ยวดินกรด
แสดงว่าถ้าจะสร้างโรงงานโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็สร้างตรงนี้ได้เหรอ
ก็ต้องดูที่ว่ามันไม่รอบๆด้านเนี่ย ไม่กระทบกับคนชุมชนที่อยู่อาศัย
อืมฮึอืมฮึ
ก็น่าจะ
เอาว่าง่ายๆก็ดีกว่าไปสร้างมันติดกับป่าชายเลนหรือแนวปะการังหรือหาดทรายสวยๆ
อืม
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 มันอาจจะบอกคำถามว่าได้ไม่ได้โลกนี้มันก็เหมือนเนี่ยนะ
โอเค
ใครจะไปบอกได้ไม่ได้
แล้วไอ้ที่ผ่านมาที่มันมีปัญหาทำไมเขาไม่ไปสร้างนี้ตั้งแต่ทีแรก ในบริเวณพื้นที่
ไม่มีใครคิดอย่างผมไง
7-8 แสนไร่เนี่ย
อ่า
ไม่มีใครคิดอย่างผมไงผมก็มึนๆอยู่ก็คือ เราจะปักหมุดไว้ก่อนว่าจะสร้างตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหมาที่ไว้แล้วอะไรทำนองนั้นผมไม่ทราบเป็นว่าเราจะปักหมุดว่าจะสร้างตรงเนี้ยเสร็จแล้วก็ต้องพยายามเจรจากับชาวบ้านซึ่งชาวบ้าน
อืม
อืม
หลายกลุ่มเขาก็บอกเฮ้ย ไม่อยากได้
อืม
อืม
มันก็เลยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาขณะที่ถ้าเกิดเราไม่ปักหมุดลองไปหาที่ที่มันโทรมอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไปดูซิว่าตรงนั้นจะพอสร้างได้แต่คือสร้างในที่นี้ก็หมายความว่าต้องสร้างตามกติกาสิ่งแวดล้อมทุกประการนะไม่ใช่สร้างโรงงานห่วยๆนะ
อืม อืม อืม
สร้างโรงงานดีๆแต่ของดีๆเนี่ยยังไงมันก็รู้สึกหวั่นใจยิ่งถ้าเกิดของดีๆไปอยู่ไกลหน่อยเนี่ยมันก็ความหวั่นใจมันก็น้อยลง
อืม
ก็แค่นี้
อืม
โอ้
ก็ทำอะไรฮะอ๋อชูสองนิ้ว
ไอสิ่งที่เราพูดมานี่ดีกว่าการประชุม
บริหารจัดการน้ำท่านพญามังราย
อืม
อันนั้นไม่ทราบนะเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมก็ลองคิดตามผมคิดนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องหรือได้อะไรกับไอ้นี่เพียงแต่ว่าลองคิดดูว่าเรามีพื้นที่
นั่นใช่ไหม
อยู่ตั้งเยอะแยะที่บางทีแล้วก็ถ้าเกิดเราไปสร้างในชุมชนนั้นเขาก็ต้องอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเห็นเลยผมไปดูมันตั้งหลายโรง
อืม
โอ้
เขาสร้างในชุมชนป่ะ
เขาของเขานี่เทคโนโลยีสูงมากแต่แล้วก็เขาสร้างในพื้นที่ที่มันคล้ายๆกับว่าเขาถมทะเลสร้าง
อืม อือฮึ
ของอันนี้เมืองไทยคงทำยากหน่อยถมทะเลเพียงแต่ว่าเขาก็สร้างในพื้นที่ที่มันค่อนข้างรกร้างหน่อยแล้วก็คือเขาจ่ายเงินให้ชุมชนเยอะ
อืม
อย่างเมืองเมืองนึงเนี่ยมีคนอยู่ 5-6 หมื่นคนเป็นเกือบแสนคนอย่างเงี้ย ภาษีที่เขาจ่าย ให้ท้องถิ่นนะฮะ เกือบ 30% มาจากโรงงานไฟฟ้าโรงเดียว
อืม
เพราะงั้นท้องถิ่นได้เงินเยอะท้องถิ่นก็สร้างถ้าเป็นเมืองไทยก็เราจะสร้างป้ายอบตให้ใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ทำอย่างนั้น
อืม
เขาก็ไปทำถนนให้มันเรียบ
อืม
ทำเมืองให้มันสะอาดหรือทำสาธารณูปโภคสร้างโรงเรียนต่างๆของเรานี่มันอาจจะมีปัญหาว่าพอเราเงินให้ท้องถิ่นบางแห่งนะฮะไม่ใช่ทุกแห่งบางแห่งก็เลย
ก็ อบตก็เอาไปออกรถใหม่
งานนั้นผมไม่ทราบหรือไม่ก็
ไม่รู้
ซื้อ
ระบบของเราบางทีเงินก็อาจจะเข้าไปส่วนกลางเยอะ
อืม
อืม
ของญี่ปุ่นนี่มัน โรงงานผมคุยถามเจ้าของโรงงานก็บอกเขาไม่แทบจะไม่ได้ให้เงินกับ ไม่ได้ให้
ท้องถิ่นโดยตรง
คือปกติของเราจะเป็นบริจาคงานวัดงานอะไรนี่ของเขานี่ให้ตรงเลยให้จบเลย
อืมอืมอืม อืม
คือให้ภาษีกับ
รัฐบาลไป
องค์การท้องถิ่นนะเขาไม่ได้ให้รัฐบาลเ
อ๋อ
ให้
พราะว่าเขาต้องให้ท้องถิ่นเ
ชุมชน
อืมอืมอืม
พราะว่าท้องถิ่นคือผู้เดือดร้อน
อืม
ส่วนรัฐบาลหรือคนไทยโดยส่วนรวมของคนส่วนรวมของญี่ปุ่นเนี่ยได้ไฟฟ้าแล้วถือว่านั่นได้ประโยชน์แล้ว
อืม
ส่วนเงินเนี่ยเขาจะให้เจาะโดยตรงให้ท้องถิ่นเพื่อที่ว่าจะได้
อืม งั้นแสดงว่าปัญหาในเมืองไทยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องพื้นที่เรื่องโรงงานเรื่องคนเนี่ย
มันปนกันอยู่หลายอย่าง
อืม
เขาก็ต้องแก้ไปทีละเปลาะ ปัญหาก็คือเราไม่แก้
ชีวิตนี้ก็คงไม่ได้เห็น
ก็ชีวิตนี้ก็จะได้เห็นค่าไฟ8 บาทไง
นี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้ครับกับการพูดคุยในเรื่องของอะไรนะโรงไฟฟ้า <laughs> นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะไปเที่ยวที่นี่กันฮะที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องไฟดับไหม
โอ้ยไม่มีเขาไฟเลยอ๋อมีปัญหาเรื่องไฟไม่ถึงเพียง
ไฟไหม้อะสิ
ไม่ไฟมันยังสายไฟยังต่อไปไม่ถึง แต่เรื่องพลังงานไฟฟ้าภูฏานไม่มีปัญหาเพราะว่าภูฏานเป็นผู้ส่งออกไฟฟ้า
นี่ สักครู่ครับนี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์กับการพูดคุยด้วยเรื่องราว จากที่เราเจอกันนะฮะเรื่องไฟดับเรื่องโรงไฟฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไปเที่ยวกันดีกว่าภูฏานตระการตาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ